สวัสดีค่ะ เก็บตกประวัติศาสตร์วันนี้ เสนอตอน ฝรั่งเศสมองฟอลคอนอย่างไร กับบันทึกมองสิเออร์เวเรถูกส่งมาประจำที่สยาม พร้อมกับคณะทูตเชอวาลิเอเดอโชมอง ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด นักธุรกิจฝรั่งเศสผู้นี้พำนักอยู่ในสยาม จนกระทั่งคอนสแตนติน ฟอลคอน ถูกประหารชีวิต เวเร่มีความสำคัญไม่เพียงแต่เป็นผู้แทนของบริษัทการค้าที่รัฐบาลฝรั่งเศสร่วมทุนและให้ความสนับสนุนเท่านั้น หากยังเป็นผู้เบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายต่างๆของบริษัทอีกด้วย ในการเดินทางไปรับหน้าที่ผู้จัดการบริษัทอีสต์อินเดียของฝรั่งเศส เวเร่ได้รับแจ้งว่าคอนสแตนติน ฟอลคอน จะสนับสนุนธุรกิจของบริษัทในสยาม แต่เมื่อได้มาพบปะติดต่อกับฟอลคอนแล้ว เวเร่ได้รายงานให้ทางปารีสทราบว่า ข้าพเจ้าต้องทำธุระกับคนผู้หนึ่ง ซึ่งเอาการของตนเป็นใหญ่กว่าของบริษัทสยาม และเมื่อจะพูดถึงการงานกันแล้ว พอข้าพเจ้าขอร้องหรือแนะนำขึ้นอย่างใด ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่เรา ท่านผู้นั้นก็ร้องขึ้น ดุจถูกตัดแขนหรือตัดขาทีเดียว เวเร่ก็ยังพรรณนาต่อไปในรายงานฉบับเดียวกันว่า ข้าพเจ้าได้รับความยากลำบากมาก เพราะคอนสแตนติน ฟอลคอน เป็นคนโมโหร้าย และจะพูดจาด้วยก็ยาก ข้าพเจ้าต้องใช้วาจาอย่างอ่อนหวาน และใช้คำปลอบโยน จึงจะดับโมโหของฟอลคอนได้ บางทีความขัดแย้งอาจจะเนื่องมาจากคอนสแตนติน ฟอลคอน ไม่เกรงใจพ่อค้าค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่เวเร่ได้บันทึกไว้ ก็คือการพรรณนาถึงรูปลักษณะของคอนสแตนติน ฟอลคอนเอาไว้ด้วย กล่าวประมาณว่าฟอลคอนนั้นเป็นคนไม่สูงไม่ต่ำ รูปร่างหน้าตาดี พอใช้ได้สำหรับเมืองนี้ อายุราว สามสิบห้า หรือ สามสิบหก ปี เป็นผู้มีไหวพริบ รูปภายนอกงดงาม แล้วก็วิจารณ์ว่า แต่ข้าพเจ้าสงสัยว่าภายในใจจะไม่ตรงกับรูปภายนอก เพราะทุกๆวันคงคิดการหลายพันอย่าง แต่ไม่ได้ทำตามที่คิดไว้สักอย่างเดียว ฟอลคอนเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง เป็นคนชอบเงิน ชอบทำการแก้แค้น ชอบคนยอ และชอบคนที่ลงหมอบคลาน ข้าพเจ้าจึงต้องทำเป็นไม่รู้เท่า เพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าเวลานี้เป็นการจำเป็นที่บริษัทจะต้องยกย่องเจ้าพระยาวิชาเยนไปก่อน และโดยที่ข้าพเจ้าปล่อยให้ฟอลคอนให้ได้ทำอะไรตามความชอบใจทุกอย่าง ฟอลคอนจึงได้สนิทสนมกับข้าพเจ้า อีกเรื่องที่เวเรยืนยันก็คือว่าทุกวันนี้คอนสแตนติน ฟอลคอนเป็นคนที่พระเจ้าแผ่นดินรัก ซึ่งก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโปรดปรานมากกว่าคนอื่นๆ ดังนั้นหากมีความประสงค์ทำการค้าขาย หรือทำการอย่างหนึ่งอย่างใดแล้ว จะต้องเอาคอนสแตนติน ฟอลคอนไว้เป็นพวกเดียวกัน จึงจะได้ตามประสงค์ ลักษณะที่เวเร่พูดนี้ ถ้าเป็นความจริง ก็หมายความว่าสมเด็จพระนารายณ์ทรงเชื่อใจ และทำตามข้อเสนอของฟอลคอนมากพอสมควรค่ะ ฝรั่งอย่างเวเร่เนี่ยจึงนำมาบันทึกและก็วิเคราะห์เป็นเรื่องเป็นราวได้แบบนี้แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ในบันทึกที่ส่งไปฝรั่งเศสก็บันทึกไว้เรื่องหนึ่งนะคะ ที่เป็นมุมมองจากฝรั่งเศสที่ทำการค้ากับสยามในตอนนั้น และก็เป็นมุมมองที่เวเร่ได้ทำนายเรื่องของฟอลคอนไว้ว่า พระเจ้ากรุงสยามนั้นทรงลำเอียงรักใคร่พวกฝรั่งเศสมาก และถ้าไม่มีฟอลคอนคอยกีดขวางอยู่ แล้วเราจะขออะไร พระเจ้ากรุงสยามก็คงพระราชทานให้ทุกอย่างแต่ต้องนับว่าเป็นการเคราะห์ดีที่ฟอลคอนนั้นยังจะต้องการอาศัยเรามากกว่าที่เราจะต้องการอาศัยฟอลคอน และในทุกวันนี้ซึ่งก็ราวๆพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ คอนสแตนติน ฟอลคอน ก็น่ากลัวจะต้องตายทั้งบุตรและภรรยา และการที่ฟอลคอนจะต้องเสียชีวิตนี้ก็คงต้องเป็นวันหนึ่ง มิช้าก็คงเร็ว เพราะฉะนั้นฟอลคอนจึงจำเป็นต้องหาที่พึ่งผลสุดท้ายเมื่อภัยมาถึงตัวฟอลคอน แม้แต่กัปตันเดฟาร์ที่คุมกองกำลังของฝรั่งเศสและคนจากฝรั่งเศสเองก็ไม่มีใครช่วยฟอลคอนเลยค่ะ และก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ โมเมนต์ ชาแนล ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ